พุทธวจนะตามรอยธรรม หนังสือฉบับที่หนึ่ง เป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นไปได้ยากนะสามอย่าง เรื่องนี้พวกเราคงจะ เคยได้ยินมาบ่อยๆนะ อาตมายกพระสูตรนี้ค่อนข้างบ่อย พระองค์บอกกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย สมมุติว่ามหาปฐพีอันใหญ่หลวงนี้ มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันทั้งหมด บุรุษคนหนึ่งทิ้งแอก ซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออก ลมทิศเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ ลมทิศใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนืออยู่ดังนี้ ในน้ำนั้นมีเต่าตาบอด นะมีเต่าตัวหนึ่งตาบอดล่วงไปร้อยร้อยปี มันจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งหนึ่งภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จะเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอดร้อยปี จึงจะผุดขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง จะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้น สาวกตอบว่า ข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้พระเจ้าข้า ที่เต่าตาบอดนั้นร้อยปีผุดขึ้นเพียงครั้งเดียวจะพึงยืดคอเข้าไปในรูซึ่ง มีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้น ภิกษุทั้งหลาย ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกันที่ใครๆจะพึงได้ความเป็นมนุษย์ ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกัน ที่ตถาคตผู้ อรหันตสัมมาสัมพุทธะ จะเกิดขึ้นในโลก ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกันที่ธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองไปทั่วโลกภิกษุทั้งหลาย แต่ว่าบัดนี้ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้ว ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็บังเกิดขึ้นในโลกแล้ว และธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับแห่งทุกข์ นี้หนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ดังนี้เถิด อันนี้ก็จะเป็น เรื่องที่พระองค์ ตรัสบอกไว้เกี่ยวกับความยาก ที่จะเป็นไปได้สามเรื่องนะ ความเป็นมนุษย์ความเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะศาสนาจะ รุ่งเรืองไปทั่วโลก ในหน้าที่เจ็ดนะ พระองค์ตรัส บอกถึง พระพุทธเจ้านะ ใน อดีตในอนาคต และในปัจจุบันเนี่ยตรัสรู้เรื่องเดียวกัน พระองค์บอกว่าภิกษุทั้งหลาย อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดๆได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงไปแล้ว ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดๆจักได้ตรัสรู้ตามเป็นจริง ต่อการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็จักได้รู้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย แม้ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ตรัสรู้ตามเป็นจริงอยู่ในการเป็นปัจจุบันนี้ ก็ได้ตรัสรู้อยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้น เหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด ในหน้าที่เก้าก็ เป็นพระสูตรเดียวกับที่อาวุโสมาร์กได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะ ว่าการได้พระนามว่า อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็คือพระองค์รู้ ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนะคือความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือของทุกข์และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ในหน้าสิบเอ็ดนะ ก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสี่ แต่เป็นเรื่องที่พระศาสดาบอกว่าถ้าพวกเธอจะสงเคราะห์ใครก็ให้สงเคราะห์เขาด้วยการให้เขารู้อริยสัจสี่ นะ บอกภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเอ็นดูใคร และใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟัง เขาจะเป็นมิตรก็ตามอมาตย์ก็ตามญาติหรือสายโลหิตก็ตาม ชนเหล่านั้น อันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่น ในความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริง ความจริงอันประเสริฐสี่ประการอะไรเล่าสี่ประการคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ <coughs> หน้าสิบสองถัดไปก็จะเช่นเดียวกันนะ ตรัสเรื่องอริยสัจสี่เพราะนั้นให้เรา เห็นให้ชัดเจนว่าพระศาสดามาตรัสรู้เรื่องอะไร เรื่องอริยสัจสี่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่มาตรัสรู้เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์อะไรซึ่ง ฤาษีโยคีเขาทำได้ก่อนพระศาสดานานแล้วนะ พระองค์ก็ทำได้ แต่พระองค์บอกว่า สองวิชานั้นไม่ใช่ เป็นเหตุให้พระองค์ได้นามว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แต่ที่ได้นามว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคือรู้เรื่องอริยสัจสี่ พ้นจากความแก่เจ็บตายนะ ตามรอยธรรมจบไว้ที่หน้าสิบสองนะ คราวหน้าขึ้นหน้าสิบสาม